ห้าสิงห์ครับ ห้าสิงห์ลุย ผาป่าสัก
ฮัลโหล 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 ถึงผาจำศีลแล้ว บ๊ายบาย
ผ่านผาจำศีลไปแล้วครับ
ผมไม่เซียนถ่ายรูปเลยหัวหน้ากลุ่มกู
เอาเอาใจมันหน่อยว่ะเดี๋ยวแม่งทิ้งเรา
ไม่เซียนถ่ายรูปเลยไว้ห่า
ไปดูนะครับ ผาป่าสักดูพระอาทิตย์ตกดิน ที่นี่ เออผาลมสักแหม เรียกชื่อเขาผิดเรื่อยเลย
นอนดีกว่าเอาไปโทษที
วันนี้มาถ่ายภาพที่ ที่นี่อะไรเขาเรียกอะไรอีกล่ะ
รูปมันดีอยู่คนเดียว
นี่ฮะ วันนี้คนมาถ่ายภาพเยอะ เยอะมากเลย ที่ผาป่าสักที่นี้เรียกอะไรนะ
ผาลมสัก
ผาลมสักครับ เรามาถ่ายภาพที่ผาลมสักครับ
เดี๋ยวมึนแล้ว เราไม่ไปเจ๊ไปตั้งกล้องถ่ายผาลมสักก็รูปเดี๋ยว
นี่ฮะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วครับ เรามาถ่ายภาพที่ผาลมสักนะครับ
ตามใจคุณแม่สุด
ไม่เอาซีนลูกโยน
นี่สมาชิกเรานะฮะ
หนึ่งสองสาม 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 เรียบร้อยไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่งนั่งนั่งอยู่ก่อนนั่งอยู่ก่อน
อาจารย์รถเดี๋ยวจะปั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้รถพีคันไม่กลัวหรอกกลัวว่า ขับไปกูจะขับไปถึงกี่โมง
อ่า
กี่ทุ่มไป
อ่าไปไหนครับอาจารย์ครับบอกมาเลยครับไปไหนครับ
อ่า
ผมอยากจะทราบครับไปไหนต่อนะครับ
ไปซื้อน้ำซื้อน้ำห้าขวด
ไปซื้อน้ำห้าขวดแล้วก็กลับที่พัก
อ๋อผมนึกว่านัดเด็กๆไว้
ผมไม่เอาน้ำเดี๋ยว
อย่าแซวผมเล่นนะ มาเลยมาแล้วครับมาแล้ว สวยงามมาก สวยงามมาก ขบวน ที่กลับ เราจะกลับที่พักแล้วนะครับ เหลืออีกสองท่านสุดท้าย นี่ ท่านสุดท้าย เหลือด้านหลังอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวรอด้านหลังอีกคนหนึ่งครับ ว้าว โอเคครับ ปิดท้ายคันนี้นะครับ ด้วยพี่เลี้ยงปิดทาง ผมก็จะปิดท้ายอีกทีครับ